เปิดโปงให้ต่างชาติได้รับรู้ ถึงความเดือดร้อนที่ภาคประชาชนได้รับ พวกเรามีเพียงเครื่องมือ ในการออกมาแสดงออก เพื่อแสดงถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลนี้ เพื่อแสดงถึงความโมโหที่พวกเรามีต่อรัฐบาลนี้ เพื่อสะท้อนถึง ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้น ตอกย้ำถึงความล้มเหลว ที่มันเกิดจากรัฐบาล จนส่งผลให้ประชาชนต้องล้มตายกันเป็นว่าเล่น แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คนนี่คือจำนวนผู้ที่เสียชีวิต พวกเราต้องออกมายืนยันร่วมกัน และเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐให้ความร่วมมือกับเราด้วย โปรดมองที่เจตนารมณ์ของประชาชน ในการออกมาแสดงออก เพื่อขับไล่ประยุทธ์ ในการออกมาแสดงออก เพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการนี้ และการสลายการชุมนุมในแต่ละครั้งการเข้ามาควบคุมการชุมนุมการชุมนุมในแต่ละครั้ง แต่สิ่งที่เราเห็นจากเจ้าหน้าที่รัฐ มีการยิงกระสุนยาง มีการยิงกระสุนแก๊สเป็นว่าเล่น มีการรุมกระทืบผู้ชุมนุม มีการจับกุมคุมขังอย่างไม่ถูกต้อง
ตั้งหน้ากระดานมาเลยนะ
วันนี้พวกเราทะลุฟ้า และประชาชนอีกหลายคนมาร่วมกันยืนยัน เพื่อประณามถึงความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นจากทางภาครัฐ ตัวแทนของเราที่จะเข้าไปยื่นมีสามคนนะครับวันนี้ นี่เป็นการยื่นหนังสือ เพื่อเปิดโปง เหล่าทรราช ให้พี่น้องชาวต่างชาติได้รับรู้ให้ประชาคมโลกได้รับรู้ประเทศไทย ถึงความรุนแรงของเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติต่อประชาชน พวกเราจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่มีอำนาจมาใช้กฎหมายแบบผิดๆกับถูกการถูก การจำกัดสิทธิจากฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐ รวมไปถึงการสลายการชุมนุมในแต่ละครั้งที่ใช้ความรุนแรงจนเกินเหตุ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและพวกเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่สมควรมีใครต้องได้รับอันตรายหรือได้รับการบาดเจ็บ จาก
จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐไทยนะครับที่ปฏิบัติต่อประชาชน อย่างรุนแรงนะครับจนเกินเหตุ และยังไม่พอการยิงกระสุนยางหรือกระสุนแก๊สนั้น การกระทำในครั้งนั้นมันไร้ซึ่ง หลักมนุษยธรรม นี่เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นและเราต้องออกมายืนยันปกป้องสิทธิของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ออกมาเรียกร้องออกมาแสดงออกอย่างสุจริตเพราะนั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนที่ต้องการแสดง ถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลนี้ที่ต้องการแสดงออก ถึงความล้มเหลวและตอกย้ำการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลนี้และต้องการแสดงออกในการขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกไป พวกเราทางทะลุฟ้าก็ได้จัดการชุมนุมมาหลายวันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเราได้จัดการชุมนุมมาโดยตลอดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่คอฟอล้วนมีส่วนสำคัญ ที่ก่อให้เกิดและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งทั้งที่ประชาชนอย่างเรา